ดลบันดาลให้พบช่องทางทำมาหากิน ได้มีเงินทองเป็นกอบเป็นกำ หลุดพ้นจากความแล้งแค้นเสียที มีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น และมีดวงทางด้านโชคลาภมากขึ้นด้วยครับ ขอกราบครูบาอาจารย์ และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ และร่วมแชร์คลิปบทสวดมนต์ เพื่อสร้างบุญกุศลสืบต่อไปครับ อยู่กับช่อง Aueaangkun ที่ได้รวบรวมบทสวดพระคาถาต่างๆ ที่เกือบจะสูญหายไปกับกาลเวลา และในวันนี้บุญได้นำพาทุกท่านมาพบเจอกับพระคาถาบทนี้ ซึ่งไม่เคยเผยแพร่ที่ใดมาก่อนครับ เรื่องของพุทธคุณนั้นได้ตรงตามที่กล่าวไว้ข้างต้นเลยครับ หากอยากมั่งมีเงินทอง อยากรวยเป็นเศรษฐี อาจารย์ท่านว่าให้ว่าพระคาถาบทนี้ไปเถิด จะบังเกิดพุทธคุณอย่างมหาศาล แก่ดวงชะตาของท่านทั้งหลาย ชักนำช่องทางทำมาหากิน ให้มีรายได้ที่มั่นคง มีเงินทองเป็นกอบเป็นกำ กับบทสวดพระคาถาทุ่งเศรษฐี หากท่านผู้มีความศรัทธาทั้งหลายพร้อมแล้ว โปรดตั้งนะโมไปพร้อมๆกันสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคะระโต ปารัตโย วันมิตตวา นะมามิหัง สิเสเรนะ สุขติงยันติ สีเลนะ โภคสัมปทา สีเลนะ นิพพุติงยันติ สีลธัมมัง นะมามิหัง โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคะระโต ปาระตะโย วันมิตตวา นะมามิหัง สิเสเลนะ สุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะ นิพพุติงยันติ ศีลธัมมัง นะมามิหัง โอมมหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคขะระโต ปาระตะโย วันมิตวา นะมามิหัง สิเสเลนะ สุขติงยันติ สีเลนะ โภคสัมปทา สีเลนะ นิพพุติงยันติ ศีลธัมมัง นะมามิหัง ท่านทั้งหลาย ที่ได้เจอพระคาถาบทนี้ ถือว่ายังมีบุญเก่า และไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน ถือว่าท่านทั้งหลายที่ได้เจอพระคาถาบทนี้ โชคดีมากๆแล้ว ตัวของกระผมเองก็ได้สวดพระคาถาบทนี้เป็นประจำ ชีวิตการเงินการงานดีขึ้น และได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดี ชักนำให้ได้พบกับช่องทางทำมาหากิน ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ และอยากให้ทุกท่านได้อย่างเช่นตัวกระผมได้ จึงนำพระคาถาบทนี้ แห่งครูบาอาจารย์ มาเผยแพร่ให้แก่คุณผู้ชมท่านทั้งหลาย ได้สดับรับฟังนั่นเองครับ หากคุณผู้ชมท่านทั้งหลายชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมเขียนคอมเมนต์ติชมใต้คลิปให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความเจริญ ร่ำรวย มั่งคั่ง ไม่เจ็บไม่ไข้ ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ